สวัสดีค่ะ We are
Odaisy
Sugar Odaisy ค่ะ คิดถึงหนูไหม ชื่นใจ
สวัสดีค่ะ นาซา Odaisy ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานเพลงใหม่ของพวกเรานะคะ แล้วก็ฝากถึง inter fan ประเทศจีนนะคะ我们的新歌 Time's Up 我请大家多多关注，还有我希望你们喜欢，谢谢。
สเตฟานี Odaisy ค่ะ 안녕하세요 여러분 사랑해
Janice Odaisy ค่ะ We really put our effort into this show, so I hope you guys enjoy tonight's show.
เอมมา Odaisy ค่ะ โชว์วันนี้สนุกกันไหมคะ
ใจอะโชว์สนุก
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอเสียงหน่อยเร็ว ยังไม่หลับกันนะคะ Olive Odaisy ค่ะ มีภาษาอังกฤษภาษาจีนเกาหลีแล้วหนูขอญี่ปุ่นบ้างนะคะこんにちははじめましてお願いします
จินนี่ Odaisy ค่ะ คิดถึงทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม Odaisy Official ทุกช่องทางแพลตฟอร์มด้วยนะคะ
เรียกได้ว่านะครับแฟนๆของเราคิดถึงเหลือเกินนะครับสำหรับ Odaisy เอาละครับ เดี๋ยวเราให้ตัวแทนพี่ใหญ่ของเราครับสเตฟานีครับได้ฝากผลงานเรียกได้ว่าตอนนี้เราจะเริ่มสำหรับการถ่ายทำ เอ็ม วี ซิงเกิลแรกของเรา Time's Up ด้วยครับ
พวกเรา Odaisy นะคะก็อยากขอฝากผลงานทุกอย่างของ Odaisy เอาไว้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็เร็วๆนี้ Odaisy จะมี เอ็ม วี ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากปั่นวิวล่วงหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์ของ Odaisy แน่นอนว่ามีมาเสิร์ฟตลอดแน่นอนนะคะ ในทุกๆแพลตฟอร์มเพียงพิมพ์ว่า Odaisy Official ค่ะ เย้
ครับผมนะสำหรับวันนี้ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับพวกเธอ Odaisy ขอบคุณด้วยนะครับ